คนก็เริ่มทยอยจับจ่ายใช้สอยกันแล้วนะครับ กับตลาดนัดยามเย็น หลังจากเลิกงานกันมาเหน็ดเหนื่อยนะครับ เดินกันชิวๆแบบบรรยากาศเย็นสบายนะครับ
บ้าบินกับขนมฝักบัว นี่กล่องเท่าไหร่
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ คลิปอ้ายเจิ้นเช่นเคยนะครับ กับภาพบรรยากาศตลาดนัดยามเย็นนะครับ ตอนนี้อ้ายเจิ้นก็เปิดให้บริการแล้วนะครับ กับร้านไก่ต้มน้ำปลาแม่บุญเรือนลพบุรีนะครับ บรรยากาศวันนี้เย็นชิวๆมากเลยนะครับ ไม่ร้อนนะครับ อากาศน่าเดินมากนะครับ กับตลาดนัดยามเย็นของเรานะครับ เย็นนี้กินอะไรกันดีกับอ้ายเจิ้นนะครับ เดี๋ยวอ้ายเจิ้นจะพาไปชมนะครับ เมนูแรกสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นร้านยำกบนะครับ ยำกบ ยำหอยเชอรี่ ยำกุ้งเต้นนะครับ น่ารับประทานมากนะครับ ร้านนี้ร้านผัดเผ็ดกบนกหมูป่านะครับ ผัดเผ็ดปลาไหล วันนี้ก็มีมาให้บริการนะครับ
ใหญ่ เอาหมูป่าไว้ผมถุงนึงนะ
ก็จะเป็นฉู่ฉี่ปลานิลนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ร้านนี้ยั่วๆเลยนะครับ ต้มยำปลาทูสดนะครับ กับร้านเห็ดทอดนะครับ กรอบๆนะครับ เห็ดเข็มทอง เมนูของทอดนี่นะครับ ก็จะเป็นปลาทอดนะครับ ปลาทะเล กับน้ำจิ้มหวานๆนะครับ ก็จะเป็นเกี๊ยวห่อไข่นกกระทาห่อฮอทดอกทอดนะครับ กับแมลงทอดนะครับ แมงสดิ้งทอด แมงจีซอนนะครับ วันนี้ไก่ทอดก็มีมาให้บริการนะครับ กับร้านลูกชิ้นย่างนะครับ ผักฟรีนะครับ ไม้ละสิบบาทนะครับ น้ำจิ้มแซ่บมากนะครับ ร้านนี้
ต้มกี่วันนะ
สำหรับเมนูของหวานคลิปนี้ก็จะเป็นขนมเบื้องนะครับ ไส้เค็มไส้หวานนะครับ กับขนมโบราณดั้งเดิมไทยเรานะครับ มีข้าวต้มมัดฟักทองสังขยานะครับ
ทานด้วยใช่ไหม
กับร้านขนมเค้กนะครับ ขนมเค้กชิ้นละยี่สิบบาทนะครับ สีสันน่ารับประทานมากเลยนะครับ ร้านนี้ ก็จะเป็นร้านลอดช่องสิงคโปร์นมสดนะครับ หลากหลายเมนูหลากหลายไส้เลยนะครับ มีให้เลือกมากมายเลยนะครับ กับ ร้านบัฟเฟิลนะครับ อบจากเตาใหม่ๆร้อนๆนะครับบัฟเฟิลหลายไส้เลยครับ สำหรับคลิปนี้อาเจนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ